สัตว์เจอ <laughs> ไอ้เหี้ยผมเจอโปรอ่ะก็จะมาเล่นแก้เครียดหน่อย
เด็กนะ
เหี้ยเด็กแม่งโปรกันเยอะมากเลย เพราะงั้นเลยไม่ค่อยอยากเล่น ไม่อยากเล่น PB เท่าไหร่นะ วันนี้ก็มา เฉยๆมาอัดให้ดูว่านิสัยคนไทยแม่งเหี้ยแค่ไหนนะใช้โปรอย่างนี้ คือมันโปรนี่แบบ
ถ้าต่างประเทศเขามีโปรนะมันจะมีโปรแกรมมา
คือแบบไอ้เหี้ยกูไม่ต้องทำเหี้ยอะไรอ่ะ กูยังไม่ทันออกไปไหนกูก็ตายแล้วอ่ะ
ถ้าเกิดไม่มีโปรอ่ะเออผมก็ถึงจะโปรอะดี
โอ้โห กูไม่ต้องทำเหี้ยอะไรดูแจกโปรกัน
ก็เห็นโปรทุกคนนะ
โอ้
คือถ้ามีคนโปรมัน ถ้าเราจับได้
ยิงไม่โดนเนี่ย
มันมีของ
ยิงไม่ตายอะอีกฝั่งยิงไงก็ยิงไม่ตายไอ้เหี้ย หัวกะโหลกแม่ง GM ครับ GM ครับ ทำอะไรอยู่ครับ เดี๋ยวผมต้องส่งเรื่องนี้ให้ GM ละ เดี๋ยวก็ส่ง GM
ไม่นอนต่อแล้ว
ไอ้เหี้ย โอ้มึงไอสัตว์เอ้ย โปรกาลนาวอ่ะ กูอยู่นิ่งๆกูก็ยังโดนฆ่าออกเลยคำเดียว เนี่ยไอ้เหี้ย ขอส่องกันดูหน่อยวะ เห็นข้างบนก็มีนะ อ้าวฮะ ปืนผมกากครับ อือหือ ตะกี้กูเนี่ยกูยิงเข้าหัวเต็มแล้วนะ ไอ้เหี้ย ไม่ตายเว้ยบอกเลย เนี่ยฟันไงก็ไม่ตาย ทั้งฟันทั้งฆ่าก็ไม่ตายเนี่ย โอ้โห นี่เลยฮะสำหรับน้องๆที่บอกให้ผมเล่น PB ดูหน่อยฮะ เจอโปรอย่างเงี้ยกูคิดว่าผมจะเจอโปรอย่างเงี้ยคิดว่าผมอยากเล่นเหรอฮะ ห่างเหรอ เนี่ย มีหน้ากากไม่ช่วยอะไรนะ ไอ้ห่าหน้ากาก ไปแล้วครับ